สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ใจมาทักทายพี่น้องกับน้ำมะนาวโซดานะคะ พี่น้องก่อนอื่นก็มาเตรียมน้ำมะนาวก่อนนะคะ สูตรก่อนอันนี้จะเป็นน้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะ พี่น้อง แต่สูตรนี้จะเป็นน้ำมะนาวโซดานะคะ ข้อแตกต่างของสองอย่างก็คือน้ำผึ้งมะนาวโซดาก็คือใส่น้ำผึ้งนะคะ พี่น้อง แต่น้ำมะนาวโซดาอันนี้จะใส่เป็นน้ำเชื่อมนะคะ คนละอย่างนะคะ พี่น้องนะ แกะเมล็ดออกก่อนนะคะ อ่า หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาบีบเอาน้ำมะนาวนะคะ อันนี้ใจใส่มือเลยนะคะ เพราะว่าใจเฮ็ดกินเองค่ะ พี่น้องบ่ได้เฮ็ดขายนะ เอาตามความสะดวกสบายของเราค่ะพี่น้อง คั้นน้ำมะนาวนะคะ ต่อไปเดี๋ยวใจจะมาแนะนำนะคะ ว่ามีอย่างแน่นะ มีน้ำมะนาวนะคะ มะนาวสด น้ำแข็งบด แล้วก็เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ พี่น้องนะคะ เอาเป็นสีม่วงนะคะ โซดาค่ะพี่น้อง แล้วก็เกลือนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะคะ ก่อนอื่นเราจะเฮ็ดน้ำมะนาวหวานก่อนนะคะ น้ำมะนาวหนึ่งส่วน ก็จะต้องใส่น้ำเชื่อมหนึ่งส่วนนะคะ ปริมาณต้องเท่าๆกันค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องใส่น้ำมะนาวหนึ่งออน พี่น้องก็ต้องเอาน้ำเชื่อมหนึ่งออนเท่ากันนะคะ อันนี้เป็นสูตรเฮ็ดขายได้นะคะ พี่น้อง น้ำเชื่อมค่ะ ผสมกับน้ำมะนาวสดนะคะ คนจักหน่อยค่ะพี่น้อง จากนั้นเราเติมน้ำเชื่อมอีกประมาณออนครึ่งค่ะพี่น้องนะคะ หนึ่งออนครึ่งค่ะ อ่า คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ พี่น้องให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นเอาเกลือใส่น้ำค่ะพี่น้องเพื่อตัดความหวานนะคะ ประมาณหยิบมือหนึ่ง หรืออาจจะเอาประมาณหนึ่งช้อนชานะคะพี่น้อง น้ำแข็งบดนี้เราเตรียมประมาณแก้วสิบหกออนซ์นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราเทเลยค่ะพี่น้อง เทน้ำมะนาวหวานลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำโซดานะคะพี่น้อง สูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆกับพี่น้องแต่ว่ากินแล้วสดชื่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ชิมได้ค่ะกาขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ